สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ Jack-o'-lantern กันนะครับ
ว้า
ว้า
ว
ว
อาซันซันหว่านข้าวยังไงลูก
ในวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
แวมไพร์
โอ้โหไหนยืนดูหน่อยได้ไหม
ได้
โอ้โห เฮ้ยเอานั่งลงครับ โอเคเรามาทำกันดีกว่าเนอะ อื่นก็หั่นตรงนี้ก่อน โอ้ยเหนียวมาก โอเค
ไปดูข้างใน
ยังตัดต่อไม่ได้อะเราต้องหั่นก่อน
ขอลองหน่อย
อึ๊บแป๊บนึงนะลูก
อามาจะหั่นให้หนูตักเหรอ
เออ เออ
หนูจะตักแล้ว
มานี่มานี่อ่ะลูกมาตรงนี้มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ เออมาอยู่ฝั่งเดียวกัน อ่ะตักเลยมา ได้ไหม เออโอเคค่อยๆออกมา ขูด ขูดออกให้หมด โอเคเราก็ได้ข้างในที่ค่อนข้างจะสะอาดเรียบร้อยแล้วครับต่อมา เราก็อยู่ในช่วงของการ วาดรูปเราจะเอาหน้าตาแบบไหนเราก็วาดเอาได้เลย ด้านนี้ละกัน โอเค เราก็จะทำเป็นปากก่อน เราทำเป็นปาก โอเค น่ากลัวยังลูกงี้
น่ากลัว มีลูกตา ด้วย
ลูกตาด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค ต่อมาเป็น part ของตุ๊กตานะเฮ้ย ตุ๊กตา ลูกตา ก็จะทำเป็นแบบ เอ๊ะแบบนี้ แบบนี้โอเคไหม
โอเค ต่อไปใส่เทียนเข้าไป
ใช่ เดี๋ยวเราทำจมูกให้เขาหน่อยแล้วกันนะนิดนึง
โอเค
เราก็ได้แล้วในที่สุด ตอนนี้หน้าตาเป็นประมาณนี้ โอเค ต่อไป เดี๋ยวเรามาลองจุดเทียนกันนะครับ โอ้โห เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ เสร็จแล้วครับ
สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ วันนี้สนุกครับ
วันนี้ทำอะไรไปบ้าง
วันนี้ทำ Jack-o-lantern เสร็จแล้ว
โอเค สนุกมากเลย
สนุกมากเลย
เหนื่อยไหมครับลูกวันนี้
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอลูกหนูทำอะไรบ้างครับ หนูเก็บเมล็ดเหนื่อยมากเลยใช่ไหม เป็นกำลังใจให้ป๊าเหนื่อยใช่ไหมลูก
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ซานด้วยนะคะ บาย